안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดถึงชวนทุกคนเนี่ยพูดถึงกันนะครับกับเรื่องของ LE SSERAFIM แล้วก็สาว SAKURA พี่สาคูของเรานั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ย LE SSERAFIM ก็ได้ปล่อยรูปคอนเซปต์ใหม่ออกมานะครับนั่นก็คือ Perfect Night นั่นเองซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่สวยเก๋แล้วก็แหวกแนวนะครับแตกต่างไปจากการปล่อยเพลงอื่นๆของ LE SSERAFIM มาก่อนหน้านี้กันเลยมีความไซไฟเหนือจินตนาการมากขึ้นนะครับเป็นความแบบว่าเอ้ยสาวเมตาเวิร์สเมตาใจเหมือนนั่ง time machine กันไปเลยนะครับลุคเนี่ยก็เก๋มากแต่หลายคนก็คือเปลี่ยนลุคฉีกแนวแหวกกันไปหมดเลยนะครับมาในชุดสีชมพูแบบ nude ๆสวยๆเป็นชมพูนมนะครับที่น่ารักตะมูตะมิมากแต่ว่าเต็มไปด้วยความไฮเทคความแฟชั่นและก็มีCG ใดๆก็ว่าไปนะครับเป็นสาวอวกาศหนึ่งได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆไปมากๆเลยกับคอนเซปต์รูปนี้นะครับแต่ว่าเมื่อพูดถึง SAKURA เนี่ยก็มีอีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆในตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงกันนั่นก็คือการปล่อยเพลงหรือว่าคัมแบ็กใหม่นะครับของ LE SSERAFIM เนี่ยถ้าหากปล่อยเพลงคัมแบ็กออกมากังวลเหมือนกันนะครับว่าซีนของ SAKURA เนี่ยจะน้อยเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนๆบ่นกันระงมระงำเลยนะครับว่าเอ้ย SAKURA ซีนน้อยมากเลยไม่ค่อยดันเลยทางค่ายทำอะไรทำไมถึงทำกับสาคูแบบนี้และยิ่งมาเจอกับรูปภาพนะครับที่แฟนๆพูดถึงกันในเว็บม่วงบ้านเราด้วยนะครับว่า SAKURA เนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยโดนค่ายดันเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเอ่ยหรือว่าการยืนโพสท่าถ่ายรูป compose ต่างๆหรือว่าตำแหน่งที่ยืนเนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกจัดให้แบบว่าเอ้ยโดนลืมหรือเปล่าดูไม่ค่อยเด่นเลยทั้งที่ SAKURA เนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ visual มากและก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะด้วยนะครับแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยก็ยิ่งทำให้แฟนคลับรู้สึกว่า SAKURA เนี่ยโดนกันซีนหรือเปล่านะชุดก็ไม่ค่อยเด่นการยืนโพสท่าต่างๆก็ไม่โดนส่งเท่าไหร่นะครับและยิ่งคัมแบ็กที่ผ่านมาเนี่ยซีนก็น้อยถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยแฟนๆจะรู้สึกว่างั้นเนี่ยเทเลยดีกว่าไหมไม่อยาก support แล้วเพราะเมนโดนเยอะมากเหมือนกันทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับเรื่องนี้คิดว่า SAKURA เนี่ยโดนกันซีนจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยต่อให้โดนกันซีนจริงๆ SAKURA ก็ยังสวยปังและ LE SSERAFIM ทุกคนนั้นเนี่ยก็คือเด่นกันมากๆเก่งกันสุดๆด้วยนะครับแต่ละคนมีความสวยที่แตกต่างสไตล์กันไปแต่ยังไงเนี่ยการเฉลี่ย airtime หรือว่าเฉลี่ยซีนเท่าๆกันเนี่ยดีที่สุดนะครับดีต่อแฟนคลับของทุกคนด้วยแล้วก็ดีต่อแฟนคลับของวงด้วยใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง